โอ๊ย โอ๊ยนี่ไงโอ้ยนี่ใช่อันนี้ใช่ปลา นี่ปลาเลย อย่างนี้อย่างนี้ทำไงพี่ชายอย่างนี้ กัดให้เห็นอย่างนี้ทำไง เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ เขาเรียกกันอะไรกัน เขาเรียกกบอะไรกันเนี่ย กบตัวเนี้ย บรรยากาศเลย ไปคลิปเข้าไปดิช่องกระตึงนึงอ่ะ เนี่ยกลับไปแล้วเห็นปะกลับไปแล้วนะ ดูแล้ว ดูไปแล้วเห็นปะดูไปแล้วเห็นปะเออนี่ไงมึงกระจึงเหรอ มึงกระจึงกูเหรอนี่กระจึงกูนี่ไงเล่ากระจึงกู <laughs> เศษหนูฮ่า <laughs> นี่ไงเล่ากระจึงเหรอมึงกระจึงเหรอออกมาดูดเหรอ นี่เป็นไงโดนดีกระโปกไปดี โดนกีดีกระโปกไป ติดคำเลยปะ แซ่บเลยดิเล่า โอเค